เอาสวัสดีครับนี่ครับเอาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเปิดราคางัว นาคอกนะครับเอา คือหอดคือถึงกันนะครับพ่อใหญ่พานเฮานะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
อ่าพี่ลูก
นี่ครับพี่กัดบ้านหยังเนาะครับพ่อ
ฮะ
บ้านนี้หยังเนาะครับ
บ้านหนองกินเพนหมู่แปด
ครับผม ตำบล
ตำบลหนองกินเพนว่าลิ้นอุบลนี่ละ
นี่ครับผมนี่ครับเปิดราคางัวงามนาคอกเนาะพ่อเนาะมื้อนี้
เออมันนี่มาเล่นหน้าคอกพญาพาน
นี่ครับ นี่ครับสำบายดีเนาะพ่อเนาะ
เออสำบายดี
แข็งแรงขึ้นอยู่เอานี่ครับพ่อเรา บ่ได้พอกันโดน
บ่ได้พอกันปีปีกว่าพุ่นแล้ว <laughs>
เป็นปี <laughs> นี่ครับ อันนี้ตรงไห้ตรงหน้าเฮาเนาะพ่อเนาะ
เออทุกให้หน้าเฮาน่ะลูกนี่
นี่ครับโอ้สุดยอดเลยเขียวกระจี เป็นแต่อันซ่อนน้ำนี่ครับ
เออ
เขียวงามขนาดเลย งัวควายก็สำบายนี่ครับงัวก็ล่ามแบบสบายๆเลี้ยงแบบสบายๆเลยเนาะพ่อเนาะ
เออกันเอามาปลูกมายามนี่ละ
บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าเฮา สุดยอด เปิดราคางัว
บ่บ่บ่มันบ่
นี่ครับ
มันสาดกันอยู่
ราคางัวนาคอกงามๆของ
เออ
พ่อพานเฮามื้อนี้
ผ่าน
นี่ครับโอ้สุดยอดเลย นี่ครับ
ผ่านที่ดีนั่นละ
ครับผม
ผู้เก่านั่นละ
ผู้เก่าผู้เดิม
มันบ่ได้ไปบอนเยือนบ่คอยสำบาย
ครับผมเอา
เฮ็ดกับบ้านอยู่กับบ้าน
ครับผมเอา ไปเบิ่งงัวน้ำกันงามๆกันเนาะพ่อเนาะ
เออ อ่า
ครับผมไปครับเอานี่ครับเดี๋ยวไปชมงัวงามน้ำพ่อเพิ่นนี่ครับเปิดราคาหนาคอกนะครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศโอ้เขียวกับจีงามดี
เออเป็นหน้าของตัวแล้วตัวลูก
ครับผมโอ้เออหน้าหน้าหน้าแรงบ่พ่อ
หน้าปัง
หน้าปัง
เออเขาหน้าปัง
ครับโอ้เขียวอุดมสมบูรณ์ดีขนาดเลย
ที่หน้าเขาโดนจริง
ครับผมโอ้สุดยอดนี่ครับเป็นแต่ออนซ่อนน้ำ หน้ากะงามนี่ครับงัวกะงาม
ไล่ลูกเขาพี่ลูก
นี่ครับ
ก็ไล่น้องเขามาพี่
ครับผมเอาเบิ่งโคมแม่ลูกก่อนนะพ่อเนาะ
เออเอาแม่ลูกก่อน
แม่นี่บอกกำลังขึ้นบ่
เออขึ้นแต่ว่าสมมือแรงนี่ละ
อืม สมมือแรงป้าดนี่ครับขึ้นคักตัวนี้ นี่ครับเอาเดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกก่อนนี่ครับแม่เพิ่นกำลังขึ้นคักเลย นี่ครับแม่นี่นี่ครับ ฝุ่นครับน้ำเมือกไหลเต็มเลยเปิดขึ้นมือแรงเฮ้ยขึ้นมือนี่สมมือแรง
เออสมมือแรง
นี่ครับเพิ่นสิไปผสมมือแรงนี่ครับ นี่ครับแม่ลูก เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นก่อนโอ้ใหญ่แห้ง
อืม
นี่ครับร้อยเกือบร้อยห้าสิบพุ่นละแม่เพิ่นร้อยสี่สิบห้าบวก นี่ครับหนาใหญ่
ขึ้นแห้งเยอะนี่
คืนแห้งนะครับเครื่องเครื่องน้ำดำกำลังบวมคักเลย น้ำเมือกไหลเต็มเลย แม่ลูกนี่ครับโคมนี่นี่ครับอันนี้ลูกก็ลูกตัวแม่ลูกสาว
ชื่อว่า
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกจักเดือนนะพ่อนี่
สามเดือน
สามเดือน นี่ครับอาดลูกก็งามแม่ก็ขึ้นแล้วเอา แม่ลูกนี่ครับลูกตัวแม่เอาเอาเอาใจเย็น
นั่นจะโค
สีโคมลูกอีกนี่ครับ ได้ลูกยักตัวละพ่อนี่
ลูกสอง
ลูกที่สองยืนอยู่นี่บ่
อ่า
นี่ครับลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ตัวแม่บ่มีตำหนิหยังเลย
บอบอ
สวยงามนี่ครับ อันนี้แม่เพิ่น
นี่แม่
กำลังขึ้น อู้ใหญ่แห้งนี่ครับเบื้องท่านี่แห้งงามเลยอู้ นี่ครับ ใหญ่ใหญ่ มือแรงผสม
ผสมแรกตอนแรกนี่ละ
มือแรง สีผสมพอได้เนาะครับมือแรงนี่ เค เอฟ สามหนึ่งหมอสามหนึ่งกับหกแปดเนาะ นี่ครับเดี๋ยวหมอมาผสมมือแรงนี่ครับ ครับผมนี่ครับ แม่ลูกนี่ครับห้องไว้หลายไปไหนพ่อ
เปิดสิบห้าเปิดต่อรองได้ลูก
เปิดราคาไว้สิบห้า
เออ
นี่ครับ
ลูกสามเดือนแม่พร้อมสมแล้วอีก
ลูกสามเดือน มือแรกนี่ละวะดิ
เออ
เอาอีลานี่มาหยอกเดี๋ยวเอานี่ครับนี่ลูกสาวเพิ่นเอา นี่ลูกสาวเพิ่นใจเย็นอีละนั่นสิมาขึ้นลูกอยู่ได้นั่น ขึ้นแห้ง นี่ครับลูกสามเดือนนี่ครับ ลูกสาวซี่ใบมือแรกที่ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง
เออ
นี่ครับเครื่องน้ำดำ แม่นี่นี่ครับน้ำเมือกไหลเต็มเลยขืนแห้ง นี่ครับขืนคัก ขืนแน่นี่ก็ใส่เลยละมือแรง
ลูกโตพอดีลูกสามเดือน
ครับผม สุดยอดเลยหลังแผ่นหลังบักใหญ่ๆนั่นนะ นี่ครับ ลูกสามเดือนขืนพอดีพอดีเลยหญ้าอุดมสมบูรณ์แห้งนี่ครับขืนไว้ เลี้ยงสมบูรณ์ดีกับงัวขืนไว้นะพ่อเนาะ
เลี้ยงสิละ
นี่ครับ ขุนน้ำเมือกไหลเต็มนี่ครับ
ลำให้ลำหน้าเขานี่ละ
ครับผมเลี้ยงแบบธรรมชาติเท่า นี่ครับแผ่นหลังเอาเอาขึ้นลูกแล้วเออระวังระวังพ่อระวัง
คมอยู่
<laughs> ขึ้นคักเอาพ่อผูกไว้เลยพ่อผูกไว้เดี๋ยวเนาะ
ถูกแล้ว
เอาโคมแรกสิบห้าห้องไว้
ห้องไว้ที่ผ่าต่อรองได้
นี่ครับต่อรองได้นี่ครับ นี่ครับเบิ้งที่เด็ดตัวต่อมา
ปล่อยปล่อย
แม่สาว
แม่สาวสิบเดือน
สิบเดือนทายาท ซี วาย ศูนย์เก้าหกคือกัน นี่ครับลูก
ที่ว่าถึงเก่าหก
ลูกสาวซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่ครับเพชรเขาเรียบร้อย หัวโหลดนี่ครับ สาวสวยออกไปก่อน <laughs> เอาสาวหน่อยออกไปนี่ครับ เบิ้งสาว หลุ่นขึ้นมาอีกหน่อยนะครับสิบเดือน
สิบเดือน
นี่ครับสูงกับประมาณเมตรสามสิบ ประมาณนะครับเด้อยี่สิบห้าถึงสามสิบนี่แหละเบื้องต้น ยืนอยู่ให้หน้าพอดีนี่ครับประมาณเบื้องต้นน้ำกัน ทายาท ซี วาย ศูนย์เก้าหกสิบเดือน ห้องราคาไว้หลายปานใดพ่อ
เปิดสิบสามลูก
สิบสามนี่ครับห้องไว้ นี่ครับต่อรองเอานี่ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ นี่ครับ
จะต่อหลายแล้วผู้ขายสิรูป
หน้าตา จะต่อหลายพอวะ
ขายรูป
<laughs> ผู้ขายรูปได้นี่ครับ หน้าตาดีแข้งขาดีนี่ครับ สาวหน่อยนี่เข้ามาหยอกเยี่ยมแม่กันเอานะมาครับหน้าตาเอาเบิ่งไกลๆชัดๆน้ำกัน นี่ครับหน้าตาขาแข็งเล็บโอ้เล็บดี ไม่ยังอีหลาไม่ยังเดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้จักหน่อย นี่ครับลำตัว ลำตัวยาวดีแข้งขาดี เอาย่างไปเออขึ้นไปเบื้องนี่แหละนี่ครับ พ่วงหางเครื่องดำๆนี่ครับ
ได้เบิดละ
เต้านมก็งามนี่ครับเออปล่อยธรรมชาติไปพอนี่ครับ นี่แหละธรรมชาติเท่า นี่ครับ ลำโตเนื้อหนังสีสันหนาดี สิบสามห้องไว้นี่ครับตัวนี้สิบเดือน ไม่มีตำหนิหยังเลย สุดยอดเลยบรรยากาศก็ดีดี
สีนม
สีนม นมสีหัวงามดีนะครับกินยาเก่ง เอาสวยงามสมราคานี่ครับต่อรองเอา นี่ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนี่ครับเอาย่างกันน้ำมาเลยอีกละเอานี่ครับเชื่องดี นี่ครับใส่เมาย่างดีเมาเมาแถ่เลย สวยงามสมราคาเอาสงสัยอยากเมื่อน้ำพอ สงสัยอยากเมื่อน้ำ <laughs> นี่ครับสงสัยอยากเมื่อน้ำนี่ครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นี่ครับตัวนี้เอาที่เด็ดเตระโต นี่ครับรูปเบิ้งรุ่นพิเศษจัมโบ้อีกครับตัวสุดท้ายนี่ครับ ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกมากป่ะครับนี่
แม่แยกลูกมา
นี่ครับแม่ใหญ่ๆเมตรห้าสิบห้าบวกนะครับเฟรมใหญ่ๆตัวนี้
ก็แยกลูกมา
อ๋อกำลังเฮ็ดโปรแกรมบ่
เออ
นี่ครับตัวนี้
อื่น เอามาอัน
ครับผม อืมนี่ครับ
ยังไม่ถึงเอา จับสัตว์มันในเยอะนี่
ครับผมกำลังเริ่มจับสัตว์เฮ็ดโปรแกรมผสมเทียม นี่ครับตัวนี้นี่ครับแม่ใหญ่ๆอ่างๆหนาเลือกเมตรห้าสิบห้าบวก เดี๋ยวผมเบิ่งไล่นี่ก่อนพอนี่ครับพ่วงหางกกหาง หางใหญ่หางแหย่หางแขนี่ครับโอ้ยพ่วงหางเบิ่งเอาเต่านมงาม นี่ครับ มืออื่นก็ได้สมบอกมืออื่นมืออื่นมืออื่นเป็นเห็ดโปรแกรมอยู่นี่ครับหน้าตา
อื่นนี่ละ
หน้าตาดีนี่ครับ นิสัยดี
โอ้
แข้งขาเล็บดีนี่ครับตัวนี้ที่เด็ดเลย นี่ครับแม่นี่ เปิดราคาไปแล้วไหมครับพ่อ
เปิดเก้าสิบห้าลูก
เก้าสิบห้า
อ่า
นี่ครับเป็นราคาห้องไว้
การราคาห้องไว้
ต่อรองได้
ต่อรองได้
นี่ครับ นี่ครับเก้าสิบห้าแม่นี่ในลูกจักตัวครับแบบนี้เขาเพิ่น
ลูกสอง
ลูกสอง นี่ครับเขาเบิ้งเขาแนวได้เนาะพ่อแนะนำอีกจักหน่อยหนึ่งเนี่ย
นี่เด้นี่เด้
นี่ครับหนึ่ง
กันมันที่หนึ่ง
หนึ่งสองวะ นี่ครับเอานี่ละเบื้องต้นเนาะพ่อเนาะ
อืม
นี่ครับเบื้องเขานี่ครับ
แต่ของเขาก็ว่าได้ลูกสอง
ครับผมเขากับสองคือกัน ครับผมอืม โอ้นี่ครับ
แยกลูกมา
หนาเลือก เอาตัวนี้เก้าสิบห้าต่อรองได้
เปิดเก้าสิบห้า
ครับเปิดไว้นี่ครับเบื้องรอบที่ทางจักหน่อย นี่ครับลำใหญ่แห้งตัวนี้
ขาตกขาถอนรับประกันในเบิด
ประกันค่าตกค่าถอนเบิดทุกอย่างพอป่ะนี่ครับ
ประกันที่ขาน้ำวัฒน
ประกันสี่ขา <laughs> นี่ครับนี่ครับเอา เบิ่งชัดๆน้ำกัน บางคนเพิ่นก็ว่าอันเบิ่งบ่ชัดบ่ถนัดจังซี่นะ เอาเบิ่งชัดๆครับนมดีเบิดนี่ครับใหญ่
นมก็เป็นที่จริงบ่มีหยังหนองนมดีเบิด บ่มีตำหนิดอก
บ่มีตำหนิหยังตัวนี้ประกันขาแข็งนะพ่อเนาะ
ประกันเบิดคู่ตัวอะไรอยู่นี่งัว
ประกันเบิดทุกตัว นี่ครับสุดยอดเลย นี่ครับ เอา
นี่งัวพยาพันประกันนะเบิด
ครับผมนี่ครับงัวงามมื้อนี้ นี่ครับ เขาก็งามโอ้ยนี่ครับ เบิ่งอีกเที่ยวนึงนี่ครับเขาเฮา ปันซ่อนน้ำเพิ่นนะครับ เอาหนุซ้อนน้ำพ่อผ่านเท่านี่ครับเอาแข็งแรงพ่อมันหมานครับพ่อ
เออไป
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อเนาะก็จากลาเพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุณในหลายพ่อที่ให้มาชมครับเอาสวัสดีครับพ่อครับผมเอา
เออ อยู่ทีละมาเยี่ยมพยาพานพยาพานไปไสบ่ได้ค่อยได้เยอะนี่
นี่ครับมันหมาน ครับผม
<laughs> บ่สำบาย ปีกายนี่
ครับผม
ได้กี่กระล่องกับปลาหนวดนั่นละ
ครับ
ล่องน้ำกันไปน้ำกัน มาบ่สำบายก็เลยหยุดพักผ่อนแบบว่า ร่างร่างกายบ่เต็มร้อยว่าไงนะ บ่จักสิขับรถบ่จักถี่หูนอนมันก็บ่ไหว ก็เลยไว้มาเฮ็ดกับบ้าน เฮ็ดอยู่บ้านอยู่เนี่ยคันสนใจก็มาหาพ่อพานอยู่นี่ล่ะน้องอีเฟสหมู่แปดมาหาพ่อพานอยู่ไสนอว่าซั่น ชื่อเด่นพ่อใหญ่จ้อย มาโลด หมู่ฝูงม่วนเก่าหั่นละ
ครับผม
คันอยากมาเล่นมายามกับมาเล่นน้ำพญาพานแน่ <laughs> เออ
ครับผมอยู่คู่มือเนาะพ่อเนาะ เอาพ่อเอา
คือเห็น กินข้าวสุกข้าวดิบน้ำกันไผก็ได้
ครับผม
ผู้คนนั่นละ
ครับพ่อ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ
นี่ละง่วงกับซ้ำนี่ละซ้ำเห็นนี่ละ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อเอาสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
อืม เอองามงามกับเบิ่งเอา
ครับผม ครับครับขอบคุณครับผม
ตายลูก